วันนี้พามาเก็บกะเพราอีกแล้วครับ ยอดแตก สวยๆเลยครับ เราจะพา มาเก็บ กะเพรางามๆครับ นี่ครับ ยอดสวยๆ ผ่านไปสามวันครับเก็บไปเมื่อสามวันที่แล้ววันนี้ต้องมาเก็บใหม่ครับ ออกยอด ไวมาก วันนี้มีออเดอร์ครับสั่งมาอีกแล้ว สามกิโล สามกิโลหมายถึงเอา เฉพาะใบนะครับเราต้องไปรูดเอาเฉพาะใบกิโลละร้อยตอนนี้แพงครับ แต่ถ้าเป็นกิ่งทั้งกิ่งแบบนี้กิโลละสามสิบ สามสิบห้าครับ ตลาดบ้านผม มีเยอะครับเราต้อง เก็บไปเรื่อยๆใช้เวลา ไปเด็ดส่งพรุ่งนี้ครับ เด็ด ส่งวันนี้ก็ทำการ ลูดใบออกชั่งกิโล หอมครับ เก็บขายได้ ทุกสามวันในแต่ละแปลงเรา มีหลายแปลง เราก็ทยอยครับ เราก็จะทยอยเด็ด เราปลูกไว้หลายที่ หลายแปลงครับ อยู่ปลูกแปลงเดียวก็น้อยไปนะครับเก็บแล้วใช้เวลา สองสาม วันกว่าจะเริ่มแตกช้า ไม่มีรายได้ประจำเราต้องปลูกหลายๆแปลง ไม่ต้องแปลงใหญ่ครับที่สัก ไม่ถึงงาน ก็ใช้ได้ครับปลูกได้เยอะแยะ กะเพรากลิ่นหอม แม่ค้าชอบ จะไปใส่ ผัดกะเพราอาหารตามสั่ง ส่วนใหญ่จะเป็นแม่ค้าอาหารตามสั่งครับที่มาสั่ง เราก็จะมาเก็บ มีขายทุกวันครับ อันนี้เด็ดเฉพาะดอกครับ ไอ้ที่ยังไม่ออก เป็นดอก แบบนี้ก็ยังไม่ได้เด็ดนะครับปล่อยให้เขาแตกออกมาอีกสักสองวันก็จะยาวครับ แต่ออกดอกไวครับ หน้าหนาว แตกยอดมานิดเดียวสั้นๆแค่นิ้วมือ มีดอกแล้วครับ สังเกตเริ่มมีดอกแล้ว ปล่อยทิ้งไว้ก่อนเอาเฉพาะที่มีดอกยาวๆถ้าปล่อยดอกยาวๆไว้ ใบเขาจะเล็ก ใบจะเล็ก จะไม่ได้น้ำหนัก ต้องเด็ดออกไปเขาก็จะแตกมาใหม่ เพลิดเพลินดีครับปลูกผัก ใครมีพื้นที่ครึ่งงานงานหนึ่งหรือไร่หนึ่งปลูกไว้ได้ครับ ไปส่งขาย ขายง่ายครับช่วงนี้ขายง่ายมากปีนี้เพราะน้ำท่วม เขตภาคกลางภาคอีสาน หรือพื้นที่อื่นๆทำให้กะเพราขาดตลาดไม่ขาดตลาดครับแต่น้อยครับ ก็เลยราคาดี พืชผัก ปลูกไว้กินหลายๆอย่างพริกมะเขือ จะเป็นประโยชน์ครับ มะเขือก็มีครับ พริกก็มี นี่ครับเพียลงไปเมื่อวันซืนนี้ อันนี้ปลูกไว้กินนะครับไม่ได้ขายเพราะราคาไม่แพงครับมะเขือโลละยี่สิบ ช่วงนี้แต่ตามร้านเราไปซื้ออาจจะเจอสักสามสี่สิบต่อกิโลมะเขือเปราะ อันนี้ดีขึ้นเลยครับแตกยอดใหม่ การดูแลไม่ทั่วจะทำให้มะเขือ เขาเป็นโรคง่ายครับนี่ครับ ลูกโต ขึ้นเองอันนี้ขึ้นเองเม็ดโรยๆไว้เขาก็ขึ้น ลูกโตแล้วเราอันนี้น่าจะแก่ครับกินไม่ได้ไม่ค่อยได้ดู ขึ้นปะปนอยู่กับแปลงกะเพรา อันนี้ก็กะเพรานะครับ ครับก็ ไม่มีอะไรครับเช้านี้พามาชมสวนกะเพรา เด็ดไปเมื่อวันซืนนี้แตกยอดใหม่เร็วมากครับนี่ครับ เราเด็ดไป เขาจะเริ่มผลิออกมาใหม่ภายในไม่กี่วัน แต่ต้องเด็ดนะครับถ้าไม่เด็ดไม่แตก นี่ครับเห็นไหม แตกยอดใหม่ อันที่เด็ดเขาก็จะ อยู่แบบนั้นครับที่เด็ดไปแล้ว นี่ครับ เราเด็ดเขาจะแตกยอดออกข้างๆกิ่งที่เด็ด ทุกครั้งไป ทำให้มีรายได้ ดีอันนี้เป็นกะเพราเล็กจะหอมกะเพราใหญ่ ผมก็ปลูกไว้ซื้อมาจากราชบุรีครับ ลองปลูกดูตามที่มีขายในท้องตลาดจะเป็นกะเพรา ใบ <coughs> แมลงเข้าปากครับ ขออภัยครับแมลงบินเข้าปากสำลักเลยครับ ครับก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวไปเด็ดกะเพราต่อ ขอบคุณครับสำหรับคลิปคลิปนี้ ฝาก ติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ